นี่
โลต่อ แล้วก็พก
ปลูกเองบ้านแม่
ติดกระเป๋า
เก็บมาเมื่อวานนี้ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นี่ ปลูกไว้ใต้ต้นมะขาม
ใช่
ต้นไหน
ริมสวนต้น
ที่ปลูกใหม่อ่ะ
เออ
3 ต้นอ่ะ
ต้นแรกสิ
ต้นใหญ่อ่ะ
เออต้นใหญ่อะต้นแรก ฝั่งริมคลองอะนะไม่ใช่ฝั่งในสวนบ้านเรานะ
อ๋อ นี่ ลูกเบลอเลย ครึ่งโลได้มั้งลูกเนี้ย
ฮะรู้ป่ะ
อุ้ยน่าจะถึงว่ะ
เหรอ
นี่ อุ้ยใหญ่มาก
ไอ้เป๊ะ
สมบูรณ์
ไอ้เป๊ะห่อไอ้นั่นไว้ ห่อถุงพลาสติกไว้3 ชั้นอ่ะ
นี่
งั้นไม่ทันกระลอก
ฝรั่งกิมจู รับประทานอาหารเช้าวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ปลาสังกวาด
อะไรน้ำพริกสะเดา
จิ้มน้ำปลา พริกสะเดา นี่ขยาศาสตร์ซื้อมาจากวัดสิงห์สามโคกปทุมธานี กิโลละ250 บาท หัวสองหัวสอง
8 พฤศจิกายน 2568 มะละกอที่บ้านแม่ เต็มคอเลย น้ำปิ่มเลย น้ำจะท่วมอยู่แล้ว ท่วมไปมั่งแล้วด้วย เขากำลังวิทย์ออกนะ เนี่ยเริ่มยุบแล้ว เริ่มยุบไปหน่อยแล้วยุบไปคืบแล้ว น้ำยุบไปคืบแล้ว เนี่ยอีกศอกหนึ่งท่วม อีกศอกหนึ่งตาย มะละกอ ที่บ้านแม่ ปลูกไว้ข้างศาลพระภูมิ วัดสองวัดสอง ต้มเลือดหมู โรงพยาบาล จุฬาวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ข้าวเปล่าด้วย 75 บาท คนเต็มเลย ลูกค้าเยอะมาก มาตรวจตา หลังผ่าตัดใส่เลนส์ตามนัด เริ่มมองเห็นลางๆ แว่นกันลมคน ใจแว่นดำ